4 หัวใจสำคัญสำหรับมือใหม่ที่อยากสร้างแบรนด์เสื้อผ้าให้สำเร็จ แบบไม่ต้องลุ้นอะไรอีกเลย ถ้าคุณทำครบ 4 ข้อนี้ยังไงก็สำเร็จแน่นอนค่ะ ซึ่งก่อนที่จะไปเริ่มกันที่เนื้อหาพัดต้องย้ำก่อนนะว่า คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่จะทำแบรนด์เสื้อผ้าออนไลน์เท่านั้น ถ้าคุณคือคนนั้น คลิปนี้เหมาะกับคุณมากๆเลยค่ะ มาเริ่มกันที่หัวใจสำคัญข้อที่ 1 เลยค่ะ นั่นก็คือคุณจะต้องมีคอนเซปต์ของแบรนด์ที่ชัดเจน เพราะถ้าวันนี้คุณมีคอนเซปต์ของแบรนด์ที่ชัดเจนนะคะ คุณจะเห็นหน้าลูกค้าของคุณเลยว่าเขาคือใคร และคุณจะรู้ทันทีว่าสไตล์ของแบรนด์เนี่ยจะไปในทิศทางไหน เมื่อคุณรู้จักลูกค้าที่ชัดเจน มีสไตล์ของแบรนด์ที่ชัดเจน จะทำให้คนจำแบรนด์ของคุณได้ และเมื่อลูกค้าจำแบรนด์ของคุณได้ แบรนด์ของคุณจะดังเร็วและขายดีนั่นเองค่ะ และหัวใจสำคัญข้อที่ 2 นั่นก็คือ รูปจะต้องสวยแบบเรียวๆ ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจข้อนี้ก่อนนะคะ วันนี้เราทำแบรนด์เสื้อผ้าออนไลน์ ลูกค้าไม่สามารถจับเสื้อผ้าจริงๆได้ สิ่งเดียวที่ลูกค้าสัมผัสได้คือเขาจะเห็นจากรูปและวิดีโอที่เราลง ดังนั้นวันนี้คุณจะต้องทำให้รูปและวิดีโอดูสวย สวยในระดับที่เขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้ชุดนี้ หลายๆคนเนาะที่แบบผันตัวจากออฟไลน์มาออนไลน์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจข้อนี้ เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่ายิ่งถ้าใครที่เป็นคนเคยทำหน้าร้านมาก่อน เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยของดีเดี๋ยวลูกค้าจับของจริงเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าของมันดีนะ แต่พอมาทำออนไลน์อ่ะเขาลืมคิดจุดนี้ไปว่าเฮ้ยลูกค้าไม่ได้จับสินค้าจริงๆ สิ่งเดียวที่ลูกค้าเห็นคือรูปภาพ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าออนไลน์ให้สำเร็จนะคะ พัดย้ำเลยว่าคุณจะต้องทำให้รูปออกมาสวย สวยในระดับที่ลูกค้าเห็นแล้วอยากได้นั่นเองค่ะ หัวใจสำคัญข้อที่ 3 คือ คุณจะต้องทำการตลาดให้ถูกช่องทางจากข้อที่1เนาะพัดบอกแล้วว่าถ้าคอนเซปต์แบรนด์ของคุณชัดเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าลูกค้าของคุณคือใคร พอคุณรู้ว่าลูกค้าของคุณคือใครอะค่ะ จะทำให้คุณรู้เลยนะว่าลูกค้าของคุณชอบเล่นโซเชียลมีเดียช่องทางไหน พอคุณรู้แล้วคุณก็แค่ทำการตลาดให้ถูกจุด ยิ่งลูกค้าเห็นชุดคุณเยอะเท่าไหร่ โอกาสในการขายดีก็เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และหัวใจสำคัญข้อที่ 4 นั่นก็คือความต่อเนื่องค่ะ วันนี้นะ ขอให้คุณทำข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 อย่างต่อเนื่องมากพอ ถ้าคุณทำต่อเนื่องมากพอ ยังไงคุณก็สำเร็จแน่นอนค่ะ ซึ่งคลิปนี้พัดจะสรุปหัวใจสำคัญออกมาเป็นข้อสั้นๆ ให้ทุกคนรู้ แต่จริงๆแล้วพัดทำคลิปสอนฟรีๆแบบละเอียดไว้มากกว่า 10 คลิป ซึ่งสำหรับใครเนาะที่อยากได้คลิปสอนฟรีๆ ให้ทุกคนนะคะ คอมเมนต์เลข 4 มาค่ะ เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินส่งลิงก์สำหรับเนื้อหาทั้งหมดที่คุณสามารถเรียนฟรี แล้วเอาไปใช้สร้างแบรนด์เสื้อผ้าให้สำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ ใครอยากได้เมนเลข 4 มา จะมีน้องแอดมินส่งลิงก์เนื้อหาทั้งหมดให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็สุดท้ายพัดขออวยพรให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้ประสบความสำเร็จในการทำแบรนด์เสื้อผ้าอย่างที่คุณตั้งใจนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย